เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นี่พี่น้อง พอดีว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านเพิ่น อยากเห็นคมโซ่ซอยของผมแบบจะจะเพิ่นว่า เจ้าเฮ็ดแนวใด โซ่แบบ โซ่ซอยของเจ้าเฮ็ดแนวใดว่าซั่น เพราะว่าเขาบอกโซ่ซอยของเพิ่นนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเดือยออกเพิ่นว่า เพิ่นหักเดือยออกหมด เพิ่นหักเดือยออกหมด แล้วบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นผ่าบ่ได้ เพิ่นผ่าไม้บ่ได้เพิ่นว่า แม่นพี่น้อง เอาเดือยออกหมดก็ ผ่าบ่ได้คือว่านั่นแหละ ถ้าผ่าบ่เป็นสำหรับมือใหม่อะเนาะ แต่สำหรับผมก็บ่แม่นมือใหม่ แต่ผมก็บ่เอาเดือยออกหมดคือกันพี่น้องผมสิบ่เอาเดือยออกหมด เพราะว่าหยังวะติ ก็คือว่าแหละที่ผมพูดไปหลายๆคลิปมาแหละ โซ่ซอยนี่พี่น้อง ถ้าเราหักเดือยออกหมดเนี่ย ข้อเสียมันเยอะพี่น้อง ข้อเสียมันหลาย ข้อเสียมันหลายแฮง แล้วถ้าเป็นมือใหม่อีกเอาเดือยออกหมดอีกโอ้ยแฮงสิกว่าเก่าพี่น้องแฮงสิหนักคูณ2พู้นแหละ ถ้าบ่รู้เทคนิควิชา สำหรับผมเด้อพี่น้องเด้อ อยากแนะนำสำหรับมือใหม่ จะทำโซ่ซอย ไม่ต้องเอาเดือยออกหมดพี่น้อง เอาออกสักน้อยหนึ่งนิดหนึ่งแค่ถึงขีด ผมสิซูมให้เบิ่ง ก็แล้วแต่มักล่ะวะเนาะบางคนก็เอาออกหมดแต่ผมสำหรับผมก็บ่ได้เอาเดือยออกหมดนะพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นขีดมันบ่นี่เห็นบ่ เอาอันนี้เป็นโซ่สตีลเบอร์3653พี่น้อง เห็นบ่ผมก็เอาลงน้อยหนึ่งถึงขีดมันนิดหนึ่งเห็นบ่ เห็นบ่เบิ่งคมมันบัดนี้ นี่ คมนี่ผมตะไบ90องศาพี่น้อง ตะไบ90องศาแต่ว่าจะหักลง จะ บ่ได้แท่ง บ่ได้แท่งเสมอพี่น้อง นี่ผมสิ ปกติแล้วนี่ จะแทงขนานแบบนี้แม่นบ่ แทงขนานแบบนี้นี่ คมมันจะเป็น90องศาเกิน ผมสิแทงดักลงจังซี่แทงลงจังซี่ เพื่อให้คมตัวนี้มันเอียง ให้มันเอียง ให้มันเอียงเป็นคือจั่งผานหัวหมูน่ะพี่น้อง นี่ เลื่อนให้เบิ่ง จะเลยเห็นบ่นี่คมมันสิ เอียงจักหน่อยมันจะไม่ใช่90องศาแล้วนี่ เห็นบ่นี่ของผมจะเฮ็ดจั่งซี้ นี่เห็นบ่ เดือยผมจะไม่เอาออกหมดพี่น้อง เดือยผมจะไม่เอาออกหมด เพราะ ผ่าไม้เนื้อแข็งมันไม่ได้พี่น้องถ้าหักเดือยออกหมดนี่ จบเลย โซ่เจ้าเจ้าสิผ่าไม้ได้อย่างเดียวเลย เจ้าจะตัดเจ้าจะโค่นไม้ หรือว่าผ่าไม้เนื้อแข็งนี่เรียบร้อยไปบ่ได้พี่น้อง เจ้าจะผ่าได้เฉพาะไม้เนื้ออ่อนหรือว่าไม้เนื้อกลางๆถ้าเจอไอ้ไม้ร่อนแก่นเข้าไปนี่ พวกไม้แดงนี่ไม้จิกนี่เรียบร้อยพี่น้องไปบ่เป็น เปลืองน้ำมันถิ่มซื่อๆนี่ ถ้าเอาเดือยออกประมาณนี้นี่ ผ่าได้ 2 in 1 โซ่ก็ไม่กระชากโซ่ก็ไม่ยืดง่ายด้วย ผ่าไม้ก็นิ่มดีด้วยนะพี่น้อง นี่เลื่อนให้เบิ่ง ทีละนิดทีนิดเห็นบ่ แล้วก็ไอ้โซ่ซอยเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ของแท้เลยพี่น้อง ให้ใช้เป็นของแท้ อันนี้ผมใช้สตินพี่น้องสตินแท้เบอร์365 3653บ่3652ก็ได้หรือ3653ก็ได้มันเป็นโซ่หลังมนคือกันพี่น้อง กะ อันนี้เป็นโซ่ตีน6เนาะ อย่าถามเด้อพี่น้องเด้ออย่าถามว่าไอ้โซ่โอริกอนเฮ็ดแนวใดแนวใด โซ่โอริกอนผมบ่เคยใช้พี่น้อง ผมบ่เคยใช้โอริกอนอย่าถามผมผมใช้แต่สตินพี่น้อง ก็คือว่าเนาะมักไผมักมัน มักไผมักมัน บางคนก็ชอบโอริกอนบางคนก็ชอบสตินแต่สำหรับผมนี่ชอบสติน นี่สิให้เบิ่งคมทางเทิง เห็นบ่นี่ มันจะเอียงจักหน่อยพี่น้องประมาณสัก85องศาพี่น้อง นี่85องศาเห็นบ่ฝั่งนี้ก็เอียงจักหน่อย นี่โซ่ซอยผมจะทำแบบนี้นะพี่น้อง ฮะ คลิปนี้ก็ ให้ดูจะๆแค่นี้แหละพี่น้อง ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดก็ เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง สำหรับผมผมว่าดีกว่าหักหน่อออกหมดพี่น้องหักหน่อออกหมดนี่ผมว่ามันอยากผ่ายาก แล้วก็มันกระโดดด้วย มันกระโดดแล้วก็มันตัดโค่นไม้ไม่ได้นะพี่น้องแบบนี้ถ้าเฮาเอาเดือยออกประมาณนี้มัน ผ่า smooth ผ่านิ่มดี แล้วก็ตัดโค่นไม้ได้ด้วย โค่นไม้ก็บ่ค่อยดีดอกพี่น้อง แต่มันก็พอตัดได้แต่ว่าถามว่ามันตัดดีคือโซ่ตัดบ่มันก็บ่ดีดอก แต่มันก็พอตัดได้แต่มันก็ดีกว่าเอาหน่อออกหมดนะพี่น้อง ฮะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้อง ก็มา เลื่อนให้ดูจะโซ่ซอย ว่าผมทำยังไง เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละ สำบายดี